วัวและยาซ่าอายุเท่าไหร่วัวและยาซ่าอายุเท่าไหร่ วัวและยาซ่าอายุเท่าไหร่
30ครับ
รุ่นลูก
ครับ ผมไม่ได้
อย่าเสียค่าปรับหรือจะไปโรงพัก
เดี๋ยวเสียค่าปรับเอ้ยเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเอา
จะไปโรง
ใบสั่ง
ใบสั่ง
พัก
ค่ะ
พี่เอาใบสั่ง
เอาใบสั่ง
เอาไปสั่งใช่ไหม
ผมรีบพี่ผม
ค่ะ
รีบนะเดี๋ยวรอได้ช้าแน่นอน วันนี้ไม่ต้องไปไหนละ
แล้วผมโทรบอกเจ๊ก่อน
เดี๋ยวขอหมายเลขทะเบียนก่อน มาจากไหนจันทร์ใช่ป่ะ ฮะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ไหน พูดมากเดี๋ยว คืนนี้ไม่ต้องไปไหนหรอก
พูดมากอะไรก็พูดดีๆนะคะ
พูดดีๆแต่อย่าแหกปากเลยกำลัง เดี๋ยวไปโรงพักเดี๋ยวไปโรงพัก
พี่โทรหาเจ๊ไม่
มึงอย่ากระแทกเสียใส่เดี๋ยวโดนหลายคดี เสียงเจ้าหน้าที่ด้วย อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
ผมขอดูไอ้อันนี้พี่หน่อย
ขอดูบัตรหน่อยสิคะ
ได้ เดี๋ยวถ่ายทะเบียนก่อนชื่ออะไร ไหนเอาบัตรมา
โอ้ย มาพี่มาผมก็ถ่ายรถพี่เหมือนกันแหละมา
เดี๋ยวโดนรถเดี๋ยวโดนรถ
ครับไม่เป็นไรครับผมถ่ายรถพี่เหมือนกัน
คุยดีๆไม่เป็น
เนี่ยรถ
เดี๋ยวก่อน
บ้านเนี่ย
มันมีเรื่องกันอยู่
เขามาขวางผมไม่ให้ผมไปว่ารถผมควันดำว่ะผมรีบ
เขาคือใครคะ
เขาคือใครครับ
ฮะเขาคือใครคะ
เขาคือใครเขาเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ที่ไหนอ่ะปัญญาอ่อน
จะมาเอาตังค์ผมด้วย
รถอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยมันคนแถวนี้ใช่ไหมคะ
มันคนขายของมันไปทั่วหมดเลยนี่ที่ขายของไม่ได้
หนูขอถ่ายหนูขอถ่ายไว้หนูจะได้เอาไปลง Facebook ขอบคุณมากเลยค่ะที่ช่วยเนี่ยค่ะมันมาถึงมันขึ้นเสียงใส่พวกหนูใหญ่เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยว นี่อยู่อำเภอแกแหละ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไร
ตรงนี้คืออะไรคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่กองดินกองดินกองดิน
ก่อนถึงแกงอ่ะก่อนถึงแกงกองดินลุงพวน
เลยกองดินมา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันเป็นรถบ้านมันมาหลอกเอาตังค์มันบอกว่าผมรถผมควันดำ
ใจเย็น ไม่เมื่อกี้หนูมาทำอะไรกับมันอ่ะ
ไม่ค่ะหนูขับมาดีๆมันบีบแตรให้หนู ชิด
มันปัญญาอ่อน ขายของตลาดนัดอ่ะมันยังโอ้โห
โอ้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลย
ใจเย็น ยังอยู่ใช่ไหมไปแล้วนี่
ไปหรือยังงั้นหนูจะได้แจ้งตำรวจ
มันไปแล้วไปแล้ว